หรือ เอฟ ซี ท่านใดที่มีทุนเยอะครับ
ครับผม
เล่น ทุกตัวผมว่าน่าจะน่าจะไม่ผิดหวังนะครับ
ครับ
ไม่ตรงก็โต๊ดนะครับ
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิงแนวทางเลขสามตัวบนของอาจารย์เซียนดอนอีกเด้อครับผม ครับพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นมีสูตรเด็ดสามตัวบนเด้อครับพี่น้องจังไดก็เอามาแบ่งปันเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากแบ่งปัน สู่พี่สู่น้อง เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผม ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนดอน แอดมินเก่ามาแชร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนดอนเด้อครับผมที่ให้แนวทางมาครับผมเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผมเลขสามตัวบนของอาจารย์เซียนดอนครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนดอนครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ ก็ เห็นอาจารย์ว่ามีแนวทางเลขสามตัวบน
ครับ
มาให้ครับผม
ครับผม
มาเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญอีกครั้งครับอาจารย์
ครับ ตัวตัว ตัวนี้เป็นสูตรสูตรใหม่นะครับ
ครับผม
ครับ แต่ไล่ทำย้อนกลับไปตั้งแต่ วันงวดวันที่สามสิบธันวา
ครับอาจารย์
ครับ ถึงถึงงวดปัจจุบันเนี่ยที่ออกเนี่ย ก็เข้าทุกงวดยังไม่ยังไม่หลุดเลย
อืม
ครับ
สูตรใหม่ของอาจารย์เด้อครับพี่น้อง ครับ
ครับ แต่ว่ามันมันจะเยอะหางครับ
ก็เอา แต่แต่เข้านี่เข้า
สิบสองหาง
ตามสถิติก็คือเข้าอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เข้าทุกงวดครับ
ครับ
เข้าทุกงวดครับ
ก็ เอามาแบ่งปันเบิ้งก็ได้ครับอาจารย์สิบสองหางกะ
อ่ะ
กับพ่อได้อยู่ครับผม
ครับผม ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่มีมีเลขเด็ดก็จับเอาครับ ก็คัดเอาครับผม
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวผมผมจะคัดให้ในชุดเนี่ยให้เหลือแค่น้อยชุดครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือจะให้ชุดเต็มก่อนใช่ไหมครับผมสิบสองหาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
สิบสองหางบวกชุดกันแค่หนึ่งหางก็จะเป็นสิบสามหางครับ
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์ก็การันตีว่า เข้าทุกงวดถ้าตามสถิติครับ
ใช่ครับเข้าทุกงวดครับ
ครับ
ตัวไหนที่ ที่เคยออกแล้วเราเอามาตัดออกก็ได้ใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปเล่นก็ได้หรือหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่มีทุนเยอะครับ
ครับผม
เล่น ทุกตัวผมว่าน่าจะน่าจะไม่ผิดหวังนะครับ
ครับ
ไม่ตรงก็โต๊ดนะครับ
อืม เอา ลองเมืองอาจารย์ งวดวันที่
ครับผม
สิบหก เมษายนครับ
ครับผม
ชุดสามตัวบน
ครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับพร้อมแล้วครับผม
เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นจับคู่เลยนะครับ
ครับผมจับคู่เลย
ครับผมก็จะเป็น ห้าสามศูนย์ครับ
ห้าสามศูนย์
ห้าหกศูนย์ครับ
ห้าหกศูนย์
ห้าเก้าศูนย์ครับ
ห้าเก้าศูนย์
ห้าสามเจ็ดครับ
ห้าสามเจ็ด
ห้าหกเจ็ดครับ
ห้าหกเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดครับ
ห้าเก้าเจ็ด
แปดสามศูนย์ครับ
แปดสามศูนย์
แปดหกศูนย์ครับ
แปดหกศูนย์
แปดหกเจ็ดครับ
แปดหกเจ็ดครับผม
แปดเก้าศูนย์ครับ
แปดเก้าศูนย์
แปดสามเจ็ดครับ
แปดสามเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดครับ
แปดเก้าเจ็ด
กันหนึ่งหางครับเก้าสี่ห้าครับ
กันเก้าสี่ห้าครับผม
ครับ
นี่ชุดชุดเต็ม
แล้ว ครับนี่คือชุดเต็มครับแล้ว
ครับผม
ชุดที่คัดให้เหลือ สองหางครับ
ให้เหลือสองหาง
ใช่ครับ
โอ้ ครับผม
เหลือ เก้า ไอ้ยนะครับเหลือห้าเก้าศูนย์ครับ
ห้าเก้าศูนย์
ครับ ห้าเก้าเจ็ดครับ
ห้าเก้าเจ็ด
ครับ
อันนี้เน้นแล้วนะครับผม
เน้นแล้วครับ
เน้น
ถ้าถ้าถ้าเอาเอาตัวกันไปด้วยก็ได้เพราะว่าในสูตรที่ไม่เคยหลุดเลยนะครับ
ครับผม
สูตร สูตร สิบหน่วยบนครับไม่เคยหลุดเลยก็คือ
ครับ
แปดกับสี่ครับ
แปดกับสี่
ครับ
หน่วยบน
ผมก็เลยผมก็เลยเอา เอาเป็นตัวกันก็คือเก้าสี่ห้าเนี่ยครับเป็นตัวกัน
อ๋อ ครับผม
ครับ
ก็คือเพิ่มมาอีกตัว เก้าสี่ห้า ครับ
ครับที่ลงเป็นชุดกันไว้ครับ
ครับผม
ครับ
นี่
ก็ลอง เอฟ ซี ท่านไหนที่มีเลขเด็ดหรือตัวชอบก็คัดเอาเอาเอาไปเล่นดูได้ครับ
ครับ
เพราะว่า จากสถิติที่ทำย้อนกลับไปครับ
ครับผม
มันเข้าทุกงวด
อืม
ครับ มันไม่เคยหลุดเลย
ครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์ก็เลยมาแบ่งปันให้ ถ้า
ครับ
พี่น้องมีตัวตัดได้ก็เอามาตัดด้วยครับผม เลขดับบนเนาะอาจารย์เนาะ ที่ว่าแม่นๆครับผม
ครับผม ครับ
หรือว่าจะลงทุนทั้งหมดนี้ก็ไม่มีปัญหาครับผม ยังไงก็ต้องโดน แต่ว่าอาจารย์ก็เน้นให้แล้วครับผม สามหาง
ครับ
เก้าห้าศูนย์ ห้าเก้าเจ็ด เก้าสี่ห้าครับ
มันมันอาจจะแต่ฟังดูขัดนะครับ ว่าทำไมเอาเลขเลขสูตรสิบหน่วยบนเดินดีทำไมไม่ไม่เอามาแปดไปทำไมถึงไปอยู่หลักร้อยอะไรครับ ก็มันเป็นสูตรมาแบบนี้ครับ
ครับ เป็น เป็นโรค
เป็นสูตรจับ
อ่าเป็นเลขโต๊ดได้นะครับผม
ครับ
เป็นเลขคู่โต๊ดได้
ครับมันเป็นเลขโต๊ดได้ครับ
ครับผม
เพราะทุกตัวเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะออกสามตัวตรงตัวตรงไหนครับ เราก็เลย
ใช่ครับผม
ให้เป็นสามตัวบนตรงโต๊ดครับ
ครับ
ครับ
คืออาจารย์จับทางได้คือสามตัวนะครับผม สามตัวโต๊ด ถ้าถ้าถ้าตรงก็ถือว่าเป็นผลโชคดีไปครับผม
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์มีเลขล่างไหมครับผม หรือว่ามีแต่ชุดบน
เลขล่าง เลขล่างมีครับ มีล่างมีเด่นแปดตัวเดียวครับ
ครับผม ล่างวิ่งแปด
ครับ
ครับ
จับคู่ให้เน้นๆสองหางครับมีแปดหนึ่งกับแปดห้าครับ
ครับผม แปดหนึ่งกับแปดห้าครับ
ครับ ก็เน้นที่แปดห้าครับ
ครับ เน้นแปดห้า แล้วเลขไอ้สามตัวนี้อาจารย์ให้น้ำหนักเท่ากันเลยเหรอครับผม หรือว่ามีตัวเน้นอยู่สามหางนี่
สามหางนี่ผม
ชอบ
ผมให้เด่นห้าครับ เด่นห้าบน แล้วก็ให้ห้าเก้าศูนย์ครับ
อ๋อ
แล้วก็ห้าเก้าเจ็ดครับ สองตัวนี้
ครับผม
ครับ
เน้นเน้น
ครับ
เอาพิจารณาบางเด้อครับพี่น้อง อยากถือสามตัวตัวตัวตรงกับลองพิจารณาเบิ้งครับเล่นกับอาจารย์อาเซียนดอนนี่แหละครับ พี่น้องครับ สูตรเพิ่นค้นพบไหมครับ อยากมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อาจารย์ครับมีอะไรเสริมไหมครับผม
ครับเพราะว่า ก็งวดที่ผ่านมาก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่พาให้ไม่ถูก
ครับ
เพราะว่าเซียนทุกท่านไม่คิดว่าหนึ่งศูนย์จะมาครับ
<laughs> ครับผมครับ เอาก็
ก็แก้ตัวกันครับงวดใหม่ครับ
ครับผมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์ก็
ครับผม
นำเสนอสูตรสามตัวให้
ครับ
ก็ลองพิจารณาดูอาจารย์ครับแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนดอนครับผมครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ก็ขอให้ ได้เหมือนตามที่สถิติที่อาจารย์ไล่มาเนาะครับเนาะครับผมวันนี้ก็ขอให้เข้าครับ
ครับผม ครับผม
จะรบกวนกันแค่นี้เด้อครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องเลขของอาจารย์สิบสองหางครับผมสามตัวตัว กะคัดเหลืออยู่สองหางเด้อครับพี่น้องเน้นๆก็คือหาเก้าศูนย์กับหาเก้าเจ็ดครับผม ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินสามตัวเด้อครับผมกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ